เดี๋ยวนี้เวลาเราไถฟีดโซเชียลมีเดียเนี่ย เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าภาพสวยๆ เรื่องราวที่ดูperfect มากๆ เนี่ย มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า คือตอนนี้พลังของ AI มันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ตั้งแต่โฆษณาแบรนด์หรูไปจนถึงไลฟ์สไตล์ของอินฟลูเอนเซอร์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพลวงตาพวกนี้กันครับ
คำถามก็คือ สิ่งที่เราเห็นเห็นกันในโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันจริงแค่ไหน เมื่อก่อนคำถามนี้อาจจะตอบไม่ยากนะครับ แต่ในยุคที่ AI มันสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ยคำตอบมันซับซ้อนขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ หาคำตอบไปด้วยกัน
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ย เรามาเริ่มกันที่เคสแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นเรื่องของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่างวาเลนติโนที่การลองเอา AI มาใช้กับงานโฆษณาเนี่ย ดันกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ซะงั้น คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวาเลนติโนเขาอยากจะทำแคมเปญที่มันล้ำๆหน่อย ก็เลยไปร่วมมือกับศิลปินดิจิทัล 5 คน สร้างภาพโฆษณาที่ดูเหนือจริง แปลกตาออกมา โดยใช้ AI เป็นเครื่องมือสำคัญเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิดครับ
ทีนี้นะครับคือจุดที่มันพีคเลย ลองดูความแตกต่างแบบสุดขั้วในสไลด์นี้ดูนะครับ ฝั่งหนึ่งคือความตั้งใจของแบรนด์ที่อยากจะสร้างงานศิลปะล้ำยุค แต่อีกฝั่งคือสิ่งที่คนทั่วไปเห็น ซึ่งมันกลับตรงกันข้ามเลยครับ คนมองว่ามันเป็นแค่ขยะ AI หรือ AI slop อะนะ คือเป็นงานที่ดูมักง่าย ไม่มีจิตวิญญาณ บางคนถึงกับบอกว่านี่มันคือการจงใจสร้างดราม่าหรือที่เรียกว่า rage baiting เพื่อเรียกกระแสแค่นั้นเอง
คือคำวิจารณ์ที่ออกมานี่โอ้โห แรงแล้วก็ตรงมากๆครับ มันสะท้อนเลยว่าคนไม่ได้ว้าวกับเทคโนโลยี แต่กลับรู้สึกเหมือนโดนดูถูก รู้สึกว่าแบรนด์ขี้เกียจ ซึ่งคำพวกนี้มันอันตรายกับภาพลักษณ์ของแบรนด์มากๆเลยนะครับ
ที่น่าสนใจก็คือว่าวาเลนติโนเขาไม่ได้ปิดบังนะครับว่าใช้ AI แต่การบอกความจริงตรงๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะหัวใจของแบรนด์หรูเนี่ยมันคือฝีมือ คือความเป็นคนที่สั่งสมมานาน แต่พอเป็นภาพจาก AI ปุ๊บ โอ้โห ความรู้สึกมันคนละขั้วเลยครับ
เอาละครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดแค่กับแบรนด์ใหญ่ ๆ เท่านั้นนะ ทีนี้เราลองย้ายมาดูในฝั่งของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์กันบ้างดีกว่า ที่ซึ่งเทคโนโลยีตัวเดียวกันนี้เนี่ยกำลังถูกใช้เพื่อสร้างภาพลวงตาที่มันสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
คือตอนนี้เครื่องมือ AI ในมือของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ จะเสกของที่ไม่มีอยู่จริงเข้าไปในรูปก็ได้ จะเนรมิตตัวเองให้ไปโผล่ที่ไหนในโลกก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะปรับลุคตัวเองให้เป๊ะปังแบบไร้ที่ติ ทั้งหมดเนี้ยทำได้ง่ายนิดเดียวเลย
อย่างเคสนี้ครับ ฟังดูอาจจะขำๆนะ อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งใส่รูปหมาดัชชุนปลอมๆ เข้าไปในรูปเป็น 10 ตัวเลย แต่ลองคิดดูสิครับว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะสร้างไลฟ์สไตล์ในฝันขึ้นมา โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีของพวกนั้นจริง ๆ เลย อีกเคสหนึ่งที่ชัดมากคืออินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น AI ล้วนๆเลย ชื่อเมียเซลู เธอโพสต์ภาพที่ดูสมจริงมากๆ เหมือนกับว่ากำลังไปนั่งดูเทนนิสที่วิมเบิลดันเลยครับ แต่เฉลยก็คือ เธอไม่เคยไปเหยียบที่นั่นเลยแม้แต่ก้าวเดียวครับ ภาพทั้งหมดน่ะสร้างจาก AI ล้วนๆเลย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันเนียนจนหลอกให้คนติดตามจำนวนไม่น้อยเชื่อสนิทใจเลย นี่แหละครับ คือพลังของการสร้างภาพลวงตาในยุคนี้
ไม่ว่าจะเคสของ Valentino หรือ Influencer AI เนี่ย มันกำลังชี้ไปที่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้ว แต่มันได้กลายเป็นวิกฤตความน่าเชื่อถือ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องมาตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมกันอย่างจริงจังเลยทีเดียว
ผลกระทบที่น่าเป็นห่วงมากๆ เนี่ย สรุปได้หลักๆ 3 ข้อเลยครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องการตลาดที่หลอกลวง ใช้ภาพที่ไม่จริงมาขายของ ข้อต่อมาคือความไว้ใจของเราที่มันจะค่อยๆ หายไปเรื่อยๆ จนเราไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรจริงอะไรปลอม และข้อสุดท้ายที่น่ากังวลไม่แพ้กัน คือมันอาจจะไปแทนที่อาชีพของคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนายแบบช่างภาพ หรือศิลปินที่อาจจะตกงานได้เลย
สุดท้ายแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดมันก็ตกมาอยู่ที่เราเนี่ยแหละครับ คนดูที่ต้องคอยมานั่งจับผิด คอยตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เห็น ว่า เอ๊ะ อันนี้จริงหรือเปล่า อันนี้ AI สร้างมาหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็เลยนำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อ
ในโลกที่ AI มันเนรมิตอะไรก็ได้ให้เหมือนจริงไปหมด แล้วคำว่าของแท้เนี่ย มันจะเหลือความหมายอะไรอีก บางทีเนี่ยอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบนับจากนี้ไปครับ